แอดได้อัญเชิญเหรียญมงคลสำคัญนะครับ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับ ออกวัดเจดีย์หลวงพร้าวเชียงใหม่นะ ซึ่ง FC จะเห็นว่านะครับเป็นเหรียญที่มีความงดงามและเข้มขลังนะครับ ประทับรูปเหมือนหลวงปู่มั่นอยู่ที่ด้านหน้า จารึกข้อความพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนะครับ ตัวนั้นขอบเหรียญมีอักขระยันต์ตามที่ FC เห็นนะครับ มีขีบบัวเล็กๆนะครับ รอบๆ ด้านบนมีลายกนกนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นมีเครื่องอัฐบริขารนะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับ และจารึกอักขระยันต์จารึกข้อความ พ.ศ. 2514 นะครับ วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นสุดยอดแห่งเหรียญมงคลสำคัญนะครับ ในไลฟ์นี้ที่ FC ได้เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ประสบความสุขสำเร็จสมหวังนะครับ ด้วยบารมีพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับแอดจะบอกว่าสวยมากนะครับ เหรียญนี้สวยแล้วก็เข้มขลัง ด้วยบารมีของท่านพระอาจารย์มั่นนะครับ เป็นเหรียญที่เข้มขลังอยู่พอสมควรนะครับ จะให้ดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านใดมารับชมทีหลังนะ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะโพสต์ลงไปนะครับ เป็นแบบคลิปวิดีโอในช่องนะครับ ฝาก FC เข้าไปรับชมแล้วก็ย้อนดูได้นะครับ ท่านใดสนใจเหรียญทุกรายการติดต่อที่หมายเลข 0847909452 ที่แอดให้ไว้ด้านล่างไลฟ์ทุกไลฟ์นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ